เอาแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะร้านสยามการค้าและการเกษตรนะคะ ก็มีลูกค้ามาสแกนจ่ายผ่าน T2R Shop and Pay นะคะ ก็ คิดตังค์เรียบร้อยนะคะ วันนี้นะคะสินค้าก็ทั้งหมด หกร้อยห้าสิบห้า บาทนะคะ ลูกค้า เป็นแม่ค้าที่ขาย กล้วยทอดนะคะ อาหารตามสั่งแล้วก็ก้อยขมต้มแซ่บด้วยนะคะ ก็จะซื้อของเกือบทุกวันนะคะ ก็จะไม่ใช่ทุกวันแต่ก็เกือบทุกวันนะคะ วันนี้นะคะ ก็ตุนของก็จะได้ประมาณสอง สองวันหรือสามวันนะคะสำหรับการมาซื้อของนะคะ แต่ว่า แม่ค้า บอกว่าดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าในการซื้อทุกครั้งนั้นได้สแกนผ่าน T2R Shop and Pay นะคะ แล้วก็จะได้มีเงินปันผลให้ทุกวันที่ สิบห้า นั่นเองนะคะ เรามาดูนะคะ วิธีสแกน เรามาดูวิธีสแกนนะคะว่า จะง่ายไหมนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ อ่า ลูกค้าก็จะ สแกนผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะ ค่ะ เมื่อเราสแกนนะคะ ก็จะมีลิงก์ ลิงก์ขึ้นมาแล้วก็กดเข้าไปในลิงก์นะคะ ก็จะมาเจอร้านนะคะ ร้านพารวยพันล้านได้เลยนะคะ แล้วก็เลื่อนขึ้น แล้วก็กดคำว่าจ่ายบิลนะคะ เมื่อจ่ายบิลนะคะ ก็จะขึ้นมาในหน้าร้านอีก แล้วก็มีให้เราใส่จำนวนเงินได้เลยนั่นเองนะคะ อ่า หกห้าห้า นะคะ อ่า ขอดู อาร์ วี หน่อยนะคะ ว่าวันนี้เราได้ อาร์ วี เท่าไหร่ ก็ได้ทั้งหมด สิบสอง อาร์ วี หนึ่ง สิบสองจุดแปด เอ่อ แปดห้าสองศูนย์ ตายแล้วสายตาฉัน แล้วก็ จะใส่รหัสนะคะ รหัสสมาชิกในการ อ่า ยืนยันในการชำระนั่นเองนะคะ ยืนยันการชำระเลยนะคะ โอเค เงินตัดไปแล้วนะคะ เราไปดูที่รายงาน รายงานก่อนนะคะ ว่า ความเคลื่อนไหว แล้วก็แสดงประวัติ ประวัติในการซื้อนะคะ วันนี้แม่ค้าก็มาซื้อสองรอบแล้วนะคะ ในการซื้อ ก็ แม่ค้าไม่มีโบนัสนะคะ ก็ได้โอนโบนัสเพิ่มให้นะคะ จะได้มีเงินสแกนจ่ายนั่นเองนะคะ ในวันนี้นะคะ ก็ซื้อสองรอบนะคะ ก็มีการสแกนจ่าย ในสองครั้งนั่นเองนะคะ ก็ อาร์ วี ก็จะโชว์ให้เห็นเลยนะคะ อันนี้ก็จะไปสะสม ตอนสิ้นเดือนนะคะ แล้วก็ไปคิดเงินให้ทุกวันที่ สิบห้า นั่นเองนะคะ ก็ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชมนะคะสำหรับการสแกนจ่ายผ่าน T2R Shop and Pay นะคะ ก็ความ ง่ายนั้นง่ายมากๆเลยนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ มาซื้อกินซื้อใช้นะคะ เพื่อที่เราจะได้ เงินปันผลนั่นเองนะคะ ขอบคุณนะคะ